ในคลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีเขียนภาษา C Sharp ครับ โดยใช้เครื่องมือประกอบด้วยดังนี้ครับ ก็คือจะเป็น Checkbox นะครับ แล้วก็มี Radio นะครับ แล้วก็มี Text Box มารับค่านะครับ โดยที่เราจะทำตัวโปรแกรมแบบนี้ครับ ก็คือจะเป็นแบบคล้ายๆ แบบร้านอาหารนะครับ เราก็เลือกเมนูครับ มีเลือกเมนู ในเมนูเนี่ยก็จะมีราคานะครับ แล้วก็เป็นแบบตัว Checkbox นะครับ พอเรารวมราคาได้แล้วสมมติว่าซื้อน้ำเปล่า 10 บาท กาแฟ 20 นะครับ ส่วนลดนะครับ เราก็เลือกส่วนลดได้นะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับ สมมติว่าส่วนลด 10%นะครับ มันก็จะเป็น 10%ของ 30 เข้ากับ 3 บาทนะครับ ก็เอา 30 มาลบ 3 ก็ได้ 27 นะครับ ก็ net price 27 คราวนี้มาดูตัวโค้ดนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตัว checkbox นะครับ ตัว checkbox เนี่ยโค้ดก็คือจะเป็นอันนี้ครับ เราก็ประกาศค่าตัวแปรเลยครับว่า int เนี่ยน้ำเปล่า 10 กาแฟ 20 น้ำแข็ง 5 แล้วเราใส่ตัว total ไปเท่ากับ 0 นะครับ คราวนี้เราก็มาดูเงื่อนไขครับ เป็นเงื่อนไข 3 อันเลยก็คือถ้า checkbox 1นะครับ ถ้า checkbox 1 total เนี่ย 0 บวกหรือเท่ากับกับ water นึกออกครับ เท่ากับว่า 0 เนี่ยได้บวกกับ 10 ก็เป็น 10 ถ้า checkbox 2 อีกก็เอา total เนี่ยมาบวกกาแฟสมมติว่าข้างบน checkbox เนี่ยบวก 10 ไปแล้ว เท่ากับว่า total นั้นเป็น 10 มาบวกกับกาแฟอีก 20 ก็เป็น 30 นะครับ แล้วก็ให้ text box 1 text นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ total ก็คือ total เนี่ย dot to string นะครับ ก็จะเป็น text box 1ก็คืออันนี้นะครับ ราคาสินค้าก็คือแบบนี้ แล้วในตัว checkbox ตรงเนี้ยครับ โค้ดตรงเนี้ย ต้องเอามาใส่ทุกๆ checkbox เลยนะครับ โค้ดเดียวกันเลย โค้ดเหมือนกันเลย เอามาใส่ทุก checkbox นะครับ เพราะว่ามันต้องรับค่าทุกๆ checkbox นึกออกไหมครับต่อมาก็เป็น discount นะครับ ส่วนลด ส่วนลดก็คือตอนนี้ครับ เมื่อกี้เราใส่ไปมันมีทศนิยมใช่ไหมครับ พอทศนิยมอ่ะมันต้องเป็น float นะเราเป็น float แทนที่จะใช้ int นะครับ t 1เราก็สร้างตัวแปร t 1ก็คือ text box 1เท่ากับ float นะครับเราก็ใส่ของไอ้ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัว convert นะครับ ตัว convert ให้ text box เนี่ยเป็น float หรือเป็น int นะครับ ต่อมาเนี่ย radio button 1ก็คือ dot checked นะครับ ก็หมายความว่าถ้า radio 1เนี่ยไอ้5%เนี่ยถูกกดเข้าไปครับ ก็ให้ text box 2มีค่าเท่ากับ text box 2คืออันนี้ ส่วนลดนะมีค่าเท่ากับ t 1ค่า t 1เอามาคูณ 5 หารด้วย100หรือว่าจะคูณ 0.5 อะไรก็ได้ก็แล้วแต่ครับ แล้วก็ใส่ dot to string ด้วย เพราะว่า text box มันเป็น string ตรงนี้อยู่นะครับ ต่อมา radio 2 ก็คือ 10%ก็ทำเหมือนกันเลยครับ copy มา แต่แค่เปลี่ยน 10%เป็น 20 ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น net price ครับ ก็คือเอาราคา total เนี่ยมาลบกับส่วนลด แต่คราวนี้ผมอ่ะไม่ได้ทำที่ text box 3 ผมทำที่ text box 2 เลยนะครับ ก็คือให้มันลบกันได้เลยนะครับ ก็เอา float t1 นะครับ ก็คือ text box 1เนี่ยกับ text box 2เนี่ยมาลบกันแค่นั้นเอง เอามาโชว์ที่ text box 3นะ ก็ถือว่าเป็นจบสิ้นของตัวระบบนี้นะครับ